ต่อใจผู้ชายนาหานหรือเมียอยู่บ้านอายบ่ได้มานำผู้บ่าวเมียเพอบ่เอาเด้อบาปกรรมสินอกใจเมียเจ้าเด้ออย่าหาทำมันสิเป็นเวรกรรมคนที่เมานินทา หล่อสันใดน้องก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหยอกอายมีพันยาเจ้าสู้ผัวเขาเมียอายสินำมาบ่เอาผัวไม่ให้เป็นเบาสายตาเชิญอายไปนาเด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟนบ่เอาได้เอ่ยเยียงไปค่ะ ปาเมียมาเลยปาเมียมาเลยอายใจว่าใจว่ากับหล่อหล่อน้องแล้วว่ามันเคยอย่ามาคบสอนมันบ่ดีอายเอ้ยอยากใจอีหลีปาเมียพี่มาเลยสิพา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 ได้เอ้ยบ่าวพี่ปาเมียมาโซโล่อาจารย์โซโล่ ขอบคุณที่ด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ จากพี่น้องจ้า ปาเมียมาเลยปาเมียมาเลยอายใจว่าใจว่ารับรับรอรอน้องแล้วว่ามันเคยอย่ามาคบสอนมันบ่ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีปาเมียพี่มาเลยสิพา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 ได้เอ้ยบ่าวไปปาเมียมา จะอย่าหาทำเป็นเสีย จะอย่าหาทำเป็นเสียหากมีบ่มีคนเว้าว่าแต่ป่าเมียมาก็ยินดีคบอายใจเปเป็นบ่น้องปากเป็นบ่ละคำขอเอาไว้อายดีใจต้องตาม ป่าเมียมาเลยอย่ารอช้าบ่าวพาเมียมาโลดเด้ออายไปกันต่อกันแล้วกันค่ะ หนึ่งเขาอีพ่อแน่ค่ะ
หนึ่งเขาให้พอแน่หนึ่งเขาให้พอแน่ เต็มเลยแล้วไปพอเห็นสามยามลูกสาวเอาแต่นั่งเดือนแต่ติ๊กตอกใส่ไปหนึ่งเขากระตอบว่าสิบดอกจะเป็นอยากใส่ตอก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 ลูกสาวฉีกลา เอาฝรั่งหน่อยเป็นเอ้ารับเพิ่นเออเออเออ
วัยรุ่นยุคใหม่ต้องทันสมัยให้ทันก่อนกระแสหลายวันตามติ๊กติ๊กตอกที่พ่อว่าเขา ใจวัยรุ่นยุคนี้ดอกมีแต่สาวปากบอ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 กใจวัยรุ่น
คอยสูนชะเด อันผู้วัยรุ่นใหญ่ ที่พอขอและลา ไปดึงเขาให้พ่อก่อน
มาเดียวต้องขอเวลาสักคนที่พ่ออย่าใจร้อนขอสัก5 นาที
เอาไปดึงเขาสาก่อนแล้วจะมานอนเย็นไปเอาน้ำเย็นเย็นมาให้พ่อกินตอนนี้สิปิดวายพายก็ยังออกไปสักทีคุณลูกสาวคนดี ไปดึงเขาเถอะแม่
พ่อเอ๋ยพ่อจ๋า ลูกกำลังหาคอนเทนต์สร้างสรรค์ที่เล่นติ๊กตอกก็แม่นแค่เล่นไปวันวัน อยากเป็นนักร้องแต่ลูกก็มีคนช่วยดันเพื่อติ๊กตอกสร้างสรรค์สักวันเราจะ สบายลูกอัดคลิปนี้จะเสร็จตอนใด แล้วลูกสิไป
ไปดึงเขาให้พ่อ ข่อยสูนเทเด อันผู้วัยรุ่นใหญ่ ที่พอขอและลา ไปดึงเขาให้พ่อก่อน
ว่าเดียว ขอเวลาสักคนที่พ่ออย่าใจร้อนขอสัก5 นาที
เอาไปเขาสาก่อนแล้วจะมานอนเย็นไปเอาน้ำเย็นเย็นมาให้พ่อกินตอนนี้สิปิดไว้ไปก็ยังบอกไปสักทีคุณลูกสาวคนดี ไปดึงเขาทำแม่
พ่อเอ๋ยพ่อจ๋า ลูกกำลังหาคอนเทนต์สร้างสรรค์ ที่เล่นติ๊กตอกก็แม่นแค่เล่นไปวันวัน อยากเป็นนักร้องแต่ลูกก็มีคนช่วยดันเพื่อติ๊กตอกสร้างสรรค์สักวันเราจะ สบายลูกอัดคลิปนี้จะเสร็จตอนใด แล้วลูกสิไป
ไปดึงเขาให้พ่อ
เจ้าพี่น้องเจ้า เสียงปรบมือสวดค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ เต็มอาญาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะจนได้ขยายสังกะสี
ดีใจน้ำผู้จัดดีใจน้ำสาวน้อยแพงมือนี้
ค่ะ
น่าจะ1 ล้านแตกนะครับสำหรับค่าบัตรผ่านประตูคืนนี้สวดๆให้เจ้าของเลยครับพี่น้องครับ สุดยอดอีหลีนะครับทุกกำลังใจกันแล้วกันมากวันที่แล้วสิเป็นรถแห่สาวน้อยแพงเนี่ยเนาะเมื่อประมาณ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วฝากไว้น้ำครับรถแห่สาวน้อยแพงครับ2หน่วย2คันเนาะนะครับเอาช่วงนี้ครับพี่น้องครับผู้ใดในเบื้องคลิปอุ๋งอิงมาสมัครกับแม่หลังห้านนะครับ ผู้ใดในเบื้องรายการซุปเปอร์เทนน้องโซเฟียบ้างครับ ฝากไว้ด้วยนะครับน้องโซเฟียวันนี้ถือว่าเข้าสังกัดสาวน้อยเพชรแพงอย่างเป็นทางการวันแรกเลยนะครับ น้องโซเฟียลูกครึ่งฝรั่ง
คือแนะนำตั้งแต่ซุปเปอร์เทนแต่มาหอนี่เดี๋ยวมาแต่ใส่สัน
ฮะ
นี่มาแต่ใส่สัน
อันนี้อัน เอาลูกผู้ใดอ่ะถามที่แล้วเนาะ
หนูชื่ออะไรลูก
น้องลำเพลินค่ะ
น้องลำเพลินนี่เป็นลูกใครคะ
ลูกพ่อโจค่ะ
ลูกผู้ใดก่อน
ขอดังๆลูก
ลูกพ่อโจค่ะ
ตายพ่อกับขายพ่อออกตัว ตาย แล้วว่าสิจีบสาวให้ลูกพ่อโจมาเบิดเลยไป
เด็กน้อยมันบอกเดี๋ยวความซื่อเด้ มันบอกเดี๋ยวความซื่อความใสเด้เด็กน้อย
เขาบอกว่าลูกพ่อยุทธลูกคนอื่นตัวพ่อสิขายออกดิลูก เฮ้ย เอาแท็กซี่พี่น้องครับวันนี้นะครับพี่น้องครับถือว่าฝากผลงานเพลงนี้กันแล้วกันครับเด็กน้อยนี่ละเด็กน้อยตาดำๆสมัย16 ปี 11 ปีกับผลงานเพลงนี้ครับหอบฝัน
11